ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเอาปลาไป กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้เอาหลายดอก 4-5 ตัว พอได้ไปกินนี่นะพี่น้องตอนแรงนี่ เอามองดึงเอามองลากเอา มอง12 เซน ลาก อู้นกำลังไล่ออกจากป่าอยู่ แจพู ป่ากับป่าเลี้ยงได้พี่น้องเอ้ยป่ากระได บ่แม่นป่าธรรมชาติได้อันนี้ปลานิล เลี้ยงแต่หักจับยากเป็นอย่างจับยากไหม มันจับคู่มือมันอย่างดอก ปลากระได จับคู่มือหลายมันก็หวย ลักได ลองดูเอามองมาดึงเอามันสิได้บ่ ปลามีหลายอยู่ดอกปลา มันปลาเป็นปลาลักและเดี๋ยวนี้ บ่คือใหม่ๆตอนใหม่ๆไว้บ่ว่าแล้ว ตำแล้วพี่ ตำแล้วพี่ ตำแล้วตำแล้วโอ้บักใหญ่เลย
นิลบ่หรือปลายี่สก
จักแล้ว <laughs> จักป่ายังเห็นน้อยเดียวนึง ว่ามันไปแล้วบ่นี่ มิดจัดเลย มันบอกค่าแล้วมอง12 เซนปลามันตัวใหญ่กว่าได้นี่ตัวนี้ ปลามันตัวเลย ปลานิลก็มีตี ปลานิลก็มีปลายี่สบ ก็มี โอ้ เพิ่นดึงมอง พูดหน้า โมเมนขาดอ๋อ หลังตับบาทหนึ่ง ยังอยู่ยังอยู่ พูดดิ
มีแต่ปลายี่สก
พูดดิ อยู่พูดอะไรก็ได้ ลองเบิ้ง โอ้ โอ้ยบอกค่ารอกรุ่นนั่น
โอ้ยมีแต่ปลายี่สกนี่
ปลาจีสบบ่นะปลาจีนน่ะนะ
ปลาจีนปลา
เออปลาจีนน่ะนะปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ปลาจีนใหญ่ปล่อยซะก่อน ว้ายปลานิลมันสิบ่ได้ซะบ่หือ ปลาจีนปลาเก็ดแลบๆนี่
เออแห้งพันเข้าว่ะ
<laughs> แห้งพันแหละ โอ้ แสดงว่าเลี้ยงมดคู่ป่าตัวสาหน่อยนี่
เนี่ย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น ปล่อยปล่อยปล่อย อันนี้ก็ย่านอยู่ดอกตัวนี้ก็ได้ เป็นปลาจีนปลายี่สบปลานั่นแหละ เออปล่อยไป เอาแต่ปลานิล ปลาอย่างอื่นบ่เอาแม่นเนาะฮะ หมายคือถือแต่ปลานี่สั่น ว้ายถือแต่ปลาพวกนี้เนาะ สิมีปลานิลบ่สั่น ตัดเลย เอาเดี๋ยว เอาเลยใส่ถุงนี่ เอาไอ้ตัวหนึ่งแล้ว ได้หนึ่งตัวแล้ว อ่ะนะปลายังเลย
พี่ต้อย
รอดบ่ โอ้ยผู้บักใหญ่เลยตัวปลายังเนาะ ปลาปากเอาลุงดา
มาปาก
ปลาปากกามีบาทนี่ ไปเลยแหละปลาปาก บ่ค่าดอก มันใหญ่โพด
ดอนนั่นแหละ
ใหญ่กว่ามอง
ดอนเบิด
มองก็จมพอมอง
มีฮอดป่า
โอ้ เอาไปหมดเลยปลาต่ำหลายๆ
ดอนไปเบิด
เอา แล้ว เอาอีกตัวนี้ เอา พุ่นไปอยู่พุ่นลุงดา อวยมองไปพุ่น มันจัง ง่าย ไปดึงเอาอยู่ห้อมผู้โลดผู้ดี มาอันนี้ ตัวที่สอง มันหอดโลอยู่บ่รุ่นนี่หึ
มาฮอดมาฮอด
อ๋อ ปวดไหน เอา พูดเอามองไปทางพุ่น ดึงมาแปะในนี้มันบ่อยากอันนั้นเท่าใด มันอยากดอนนี่
พดปลานี่นะ
ผู้ใดยังอยู่ป่าใหญ่ตัวนะ จักสิป่าหยัง
มันตายนะ
ป่าหยังนี่โอ้ยฟ้าวปดป่ายีสก แม่นอ่ะ อ๋อโถ ใหญ่ขนาด
โอ้ลองตัวเลยให้ง่าย
บ่
ตัวละ5-6 โล
โอ้ เอา อันนี้ได้แล้วสามนี่3 โลได้ป่าตัวนี้เนาะ3 โลขึ้นกูแหล้ว ปล่อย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 มึงกอเงอะมันขาดเลย โอ้ <laughs> ดีดคน โอ้ยมันพันได โอ้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น สิปลดให้นี่ อ่ะ โอ้
นี่ส่วนไงพอดีเลย
มันหัวแหลมป่านี่ มันเลยติด เข้าหลายบ่ฮะ โอ้ลุงดาเงื้อมันขาดเลย
แท่นตายอยู่แล้ว
ดึงหูดหูดบ่ได้บ่ มันรอดไป
โอ้มันบ่รอดรอดบ่ได้
โอ้ยเนาะจะสิเล็ดนี่เอามองดึง ดึงไปดึงถอยขึ้นได้บาดนี่ ก็มันนี่นะย้อนสอน <laughs> ย้อนสอนเก็ตมัน ใกล้แล้วแหละ เออไปบ่ตายดอก อันดี ไป ตัวใหม่ เอา เออไปทางพุ่น ไปเบิ่งทางพุทธ
บ่ได้ปลานิลพอสามตัวแล้ว
ได้เท่าไรก็เอาวะ พี่มาพี่โลดมันจังแม่นดึงมอง ดิ
บ่ออกมาแต่ ป่า
คือไล่และบ่ออกมาเนาะ
โอ้บ่ออกเลย
โอ้
ไม่ได้ธรรมดา มีเลยแหละ
โอ้ย มีพอตูบ่เนาะบาทนี่
บ่มี
ปลาใหญ่นั่นก็ไปแล้วแหละเนาะ
นั่งคาอยู่นี่แหละ
ยังอยู่บ่ ปลานั้นมันคือถือ ปลานิล ปลาตัวเฮาสิเอาบ่คือบ่ถือ นี่บ่ ลงกัน
เดี๋ยวสิได้ละ
งมเอา ไปเลย ไปเลย เออดิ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  ดิเออเอา มันบาดเลย
ไปจ้อย
ไปซ้ำรอด
ปีนไปเลยแล้วมันบ่ได้รอดเด้
บ่ <laughs> โอ้ย
เออ
เนี่ยทางพี่แหละ ปลาหยังอันนี้ กดนะแม่ โอ้ฮะเด้ โอ้ได้ตัวนี้คุ้มอยู่ ใครอยู่ตัวใหญ่นี่ จบเจือได้บ่ได้มันได้ โอ้
กดช่วงไหนเนาะ
มันอยู่ด้านใดละบาดนี้ทางในแหละว่าแล้ว ฮะดิ ว่ามันเห็นแต่เอาออกตาหนึ่งรู้แล้ว รุ่นนี้ จักอยู่จังใด ไปจังใด มันพันบ่
พันมัน
มันพัน
เอา ขาดซะ
โอ้ได้ตัวนี้คุ้มเลยตัวเดียวนี่ เอาขึ้นเทิงผู้ อ่าน อยู่ในน้ำมันดีด สาธุเผื่อสิปลด ยังอีกอยู่บ่ น้ำมอง
บ่เบิดแล้ว
หมดเลย โอ้
มันขาดพอดี
ได้สำใดก็เอา โอ้ย แม่นบ่เลย เอา
นี่พักกินได้บ้าง
แม่นอีหลีได้เพิ่น ระวังเงือบ
เอาปล่อยลง เฮ้ย
โอ้ได้หลายเติบอยู่ สามตัวเอา กูระ เก็บเบิ่งหามันมีอีกนี่ เอา สามตัว แบบนี้ละ ก็กินอยู่หรอก มันตัวใหญ่ไหมของมันนี่ จับยากอยู่ไดปลาลายอยู่จับยาก
โอ้ยากเลยมันบ่ออกจากป่า
<laughs> บอกจากป่า เอา สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ